สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้ว งานนี้ประชาธิปัตย์เตรียมสูญพันธุ์แน่ ประชาธิปัตย์เลือดไหลซิบ ตระกูลใหญ่เมืองอุบล จ่อย้ายซบเพื่อไทยยกบ้าน เตรียมเลือกตั้ง โดยเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม รายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยได้เผยว่า ภายหลังที่กติกาเลือกตั้ง เปลี่ยนจากบัตรใบเดียว เป็นบัตร2ใบ แบบการเลือกตั้งเมื่อปี 2540 และปี 2554 รวมถึงเพิ่มจำนวนสสอีก 50 คน จากเดิม 350 คน เป็น 400 คนนั้น โดยเฉพาะภาคอีสานเพิ่มขึ้น 10 คน ล่าสุดผู้บริหารพรรคเพื่อไทย อยู่ระหว่างการเจรจากับบ้านใหญ่ตระกูลนามบุตร ซึ่งมีนายวิฑูรย์นามบุตรเป็นแกนนำ เพื่อเข้ามาเสริมทีมการเลือกตั้ง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งการเจรจาคืบหน้าไปมากแล้ว ทั้งนี้ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา จังหวัดอุบลราชธานีมีสสทั้งหมด 10 ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยได้สส7 คน ประเมินว่าเขตเลือกตั้งครั้งหน้า จังหวัดอุบลราชธานี จะมีจำนวนสสเพิ่มขึ้นมา1ที่นั่ง และจากการทำโพลในพื้นที่ คาดการณ์ว่าพรรคเพื่อไทย จะได้สสจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่มอีก1ที่นั่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่านายวิฑูรย์นามบุตร อดีตสสอุบลราชธานี อดีตรองหัวหน้าพรรคภาคอีสานและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ จะเข้าร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทย ภายหลังได้ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อ 26 มกราคมที่ผ่านมา ก่อนเปิดการเจรจาดังกล่าว ซึ่งนายวิฑูรย์นามบุตรได้อำลาประชาธิปัตย์ไปหาบ้านหลังใหม่ โดยมีข่าวว่าจะไปบุรีรัมย์ แต่กลับจะปิดดีลกับเพื่อนเก่าอย่างคุณเกรียง กันตินัน แกนนำเพื่อไทยสายอีสาน โดยอดีตขุนพลอีสานวิฑูรย์นามบุตรผิดหวังผู้ใหญ่ประชาธิปัตย์ที่มองข้าม ฝากหลานชายเป็นประธานกรรมาธิการเกรดเอก็ไม่ได้ จึงตัดใจลาเมื่อต้นปี 2564 ลึกๆแล้ววิฑูรย์นามบุตรกับเสี่ยเกรียงนั้นต่างพรรคแต่พวกเดียวกัน หากสวมเสื้อเพื่อไทยลงสนามอุบล ดูจะหาเสียงง่ายกว่าเสื้อภูมิใจไทย ถ้าจำกันได้ เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา วิฑูรย์นามบุตร อดีตสสอุบลราชธานี อดีตรองหัวหน้าพรรคภาคอีสานได้ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ โดยวิฑูรย์ได้เขียนความในใจ ส่งเข้าไปในไลน์เพื่อนสสประชาธิปัตย์อย่างยาวเหยียด หลังวิฑูรย์แถลงลาออกจากประชาธิปัตย์ก็มีกระแสข่าวว่า เขาจะไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย แต่เจ้าตัวก็มิได้ออกมาให้ข่าวใดๆ ล่าสุดมีข่าวอดีตสสอุบลที่รอดพ้นกระแสทักษิณแลนด์สไลด์ปี 2548 กำลังจะปิดดีลกับพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยยุคที่มีพงศักดิ์รักตพงศ์ไพศาลเป็นแม่ทัพอีสานและเกรียงกันตินันรับผิดชอบสนามอุบลมีความเป็นเอกภาพสูงคนเก่าก็อยากไหลกลับคนใหม่ก็ขอเข้ามาอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาด้วย ซึ่งบ้านใหญ่เขื่องในวิทูลนามบุตรเล่นการเมืองท้องถิ่นในอำเภอเขื่องในเป็นสจ.อุบลมาหลายสมัยก่อนที่จะลงสนามใหญ่ได้เป็นสสสมัยแรก ปี 2535 ในสีเสื้อประชาธิปัตย์และไม่เคยสอบตกเลยกระทั่งตัวเขาเองขยับไปลงสมัครสสบัญชีรายชื่อพร้อมส่งต่อให้หลานชายลงสสเขตแทน เลือกตั้งปี 2550 วิทูลส่งหลานชายวุฒิพงษ์นามบุตรอดีตสจ.อุบลเขตอำเภอเขื่องในลงสนามสสเขตเป็นสสอุบลส่วนตัวเขาขยับขึ้นเป็นสสบัญชีรายชื่อ ในยุคสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์วิทูลได้รับการโปรโมทเป็นแม่ทัพอีสานและได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ เลือกตั้งปี 62 วิทูลผิดหวังอย่างแรงเมื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคตอนนั้นจัดให้เขาอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ 40 เหมือนไม่ให้ค่าให้ราคานักการเมืองอาวุโส หลังเลือกตั้งมีการเลือกหัวหน้าพรรควิทูลเลือกแทงหวยจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และเฉลิมชัยศรีอ่อนด้วยหวังที่จะมีตำแหน่งในพรรคและหลานชายวุฒิพงษ์นามบุตรได้ตำแหน่งประธานกรรมาธิการเกรดเอแต่เขากลับไม่ได้อะไรเลย สุดท้ายอดีตขุนพลอีสานและอดีตสสอุบล8สมัยต้องยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์พร้อมระบายความในใจ 4-5 ข้อบอกเล่าถึงสาเหตุที่ต้องทิ้งประชาธิปัตย์ เพื่อนรักเกรียงการแวดวงการเมืองแถวอุบลจะรู้ดีว่าวิทูลนามบุตรสนิทสนมกับสองพี่น้องตระกูลกันตินันอย่างเกรียงกันตินันแกนนำเพื่อไทยสายอีสานและการกันตินันนายกอบจ.อุบลราชธานีมายาวนาน โดยการเลือกตั้งปี 2548 แบรนด์ทักษิณมาแรงกว่าสสอีสานเกือบเกลี้ยงภาคแต่วิทูลนามบุตรยังรอดพ้นพายุประชานิยมได้เป็นสสในสีเสื้อประชาธิปัตย์หนที่แล้วเกรียงกันตินันเปิดตัวผู้สมัครหน้าใหม่ณรงค์ชัยวีรกุลตัวแทนเพื่อไทยลงสนามชนกับวุฒิพงษ์นามบุตรหลานชายวิทูลแต่ก็พ่ายตระกูลนามบุตรอีกเหมือนเดิม ผลคะแนนเลือกตั้งเขต 2 อำเภอเขื่องใน และอำเภอม่วง 30 วุฒิพงษ์นามบุตรได้ 41,777 คะแนน ส่วนหมอแขก ณรงค์ชัยวีรกุล ได้ 30,198 คะแนน ถ้าวิทูลนามบุตรเลือกมาอยู่ค่ายเพื่อไทย เสี่ยเกรียงก็คงต้องเคลียร์ใจ กับณรงค์ชัยวีรกุล เพราะยังไง ชื่อชั้นตระกูลนามบุตร ถือว่าคงกระพันมากสำหรับสนามเขต 2 ส่วนวิทูลเองก็คงจะรู้ดีว่า ถ้าย้ายไปสวมเสื้อภูมิใจไทย คงเหนื่อยมากในการหาเสียงเพราะแบรนด์เนวินขายยากในอุบล เอาแล้วเลือดไหลซิบพรรคประชาธิปัตย์วงแตกแฉกันยับ เอาแล้วไง อันวาสสประชาธิปัตย์ทิ้งบอมใหญ่ แฉนิพนธ์ มาเฟียประชาธิปัตย์ใครเห็นต่างโดนเขี่ยทิ้ง อันวาทิ้งบอมแฉนิพนธ์ผู้มีอิทธิพลในประชาธิปัตย์ใครเห็นต่างต้องกระเด็นออกจากพรรคลั่นขอสู้จนนาทีสุดท้าย จะถูกขับออกก็ไม่เป็นไร รับคุยบางพรรคแล้ว หากประชาธิปัตย์ไม่ส่งลงสสสมัยหน้า โดยเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2564 เวลา 9:30 น.ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น หลักสี่ นายอันวาสาและ สสปัตตานี และอดีตรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้เดินทางมาเข้าร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมทั้งนำจดหมายเปิดผนึกถึงประชาธิปัตย์เปิดใจเสียดายไม่เสียใจ แต่หดหู่ที่พรรคเป็นเหตุสภาโจ๊ก โดยนายอันวาได้กล่าวว่าวันนี้ต้องการมาขอคำตอบและพูดความจริงที่เกิดขึ้นภายในพรรค ส่วนที่ต้องทำจดหมายเปิดผนึก เพราะมองว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดในที่ประชุม เหมือนครั้งที่ผ่านมา ที่บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีใครเป็นเจ้าของนั้นไม่ใช่ความจริง เพราะวันนี้พรรคมีเจ้าของตัวจริง และเป็นผู้ทรงอิทธิพลภายในพรรค คือนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตามภารกิจและรองหัวหน้าพรรครักษาการภาคใต้ ที่แม้กระทั่งกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.สงขลาจากการถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดคดีไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถอเนกประสงค์2คันจำนวน 50 ล้านบาทให้เอกชน และถูกยื่นคำร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีก็ยังสามารถดำรงตำแหน่งอยู่ได้ ซึ่งทั้งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆ จึงถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลตัวจริง โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในพรรคแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าหากใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับผู้บริหารพรรค ก็จะถูกดำเนินการให้ออกจากพรรคโดยใช้วิธีการทำโพลเพื่อขอมติพรรค ซึ่งผมก็เคยโดนมาแล้วแต่ก็ชนะพร้อมทั้งแสดงจุดยืนและอุดมการณ์จนยังสามารถอยู่ต่อได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ภาพพจน์ของพรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำไม่เหมือนกับในอดีตแต่กลายเป็นว่าคนที่แสดงอุดมการณ์และจุดยืนเพื่อรักษาภาพพจน์ของพรรคกลับอยู่ไม่ได้ สิ่งที่ตัวเองเรียกร้องกลายเป็นว่าไม่ถูกต้องทั้งที่ทำเพื่อพรรคเพื่อให้สามารถเป็นที่พึ่งของชาติบ้านเมืองได้นายอันวากล่าว เมื่อถามว่าทำไมไม่ยื่นให้กรรมการบริหารพรรคตรวจสอบนายนิพนธ์นายอันวากล่าวว่า หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเห็นความผิดชัดเจนแต่ทำอะไรได้หรือไม่ที่ผ่านมาหลายคนมองว่าตนชอบสวนมติพรรค แต่หากมติพรรคยังสวนทางกับความรู้สึกของประชาชนมันจะอยู่ได้หรือไม่ สิ่งที่เรียกร้องกลายเป็นว่าผมทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น ผมรักและทำเพื่อพรรคให้พรรคเป็นที่พึ่งของประชาชนนายอันวากล่าวเมื่อถามว่าจะประกาศลาออกกลางที่ประชุมใหญ่สามัญหรือไม่นายอันวากล่าวว่าตราบใดที่พรรคยังไม่ส่งสัญญาณถึงสถานภาพของตัวเองภายในพรรคเป็นอย่างไรให้ชัดเจนตนก็จะขอต่อสู้ในพรรคประชาธิปัตย์แบบนี้ถึงแม้จะค้านกับความรู้สึกของผู้บริหารก็จะทำจนนาทีสุดท้าย เมื่อถามย้ำว่าหากไม่ลาออกแล้วพรรคขับออกจะทำอย่างไรนายอันวากล่าวว่าก็ยินดีไม่ว่าอะไรเลยขอให้ชัดเจนจะไม่ลาออกจนถึงนาทีสุดท้าย เพราะตนเกิดที่นี่เป็นลูกแม่พระธรณีคิดว่าจะยืนหยัดที่นี่จนกว่าผู้บริหารพรรคจะมีมติขับ ตนก็ยินดีหรือหากไม่ส่งตนลงเลือกตั้งก็ยินดีไม่เป็นไรตนคิดว่าอุดมการณ์ของตนจะไม่ได้รับการตอบรับจากพรรคแต่อุดมการณ์ที่ดีจะอยู่กับตนตลอดไปเพื่อทำประโยชน์ให้ประชาชน เมื่อถามว่าถ้าพรรคไม่ส่งลงสมัครเลือกตั้งก็ยังอยู่กับพรรคใช่หรือไม่นายอันวากล่าวว่าหากพรรคมีมติไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งตนก็มี2ทางเลือกคือ 1. หยุดเล่นการเมือง 2. ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่าตนควรจะไปอยู่พรรคใด โดยขณะนี้มีพรรคการเมืองมาพูดคุยและทาบทามแต่ใจยังอยู่กับประชาธิปัตย์และต้องการความชัดเจนจากพรรคประชาธิปัตย์ก่อนตัดสินใจ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดประชาชาติธุรกิจและคมชัดลึกขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม